เธอคือสาวสวยที่สุดในโรงเรียน แต่กลับมีค่าหัวสูงถึง ร้อย ล้าน เหล่านักฆ่าจากทั่วโลกต่างต้องการสังหารเธอ แต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครทำสำเร็จ เพราะเธอมีทีมรักษาความปลอดภัยชั้นยอดที่คอยแอบพิทักษ์เธออยู่เสมอ แต่ตัวหญิงสาวเองกลับไม่รู้เลยว่าเธอเป็นคนพิเศษ ความจริงก็คือ เธอเป็นลูกสาวของเจ้าหน้าที่รัฐบาลระดับสูง เพื่อความปลอดภัยของเธอ เธอจึงถูกส่งไปอยู่กับครอบครัวอื่นตั้งแต่แรกเกิด ส่วนเด็กหนุ่มที่ทำงานให้เธอ เขาคือบอดี้การ์ดคนที่ ยี่สิบสาม ของทีมนี้ ทว่าวันหนึ่งมีคนร่วงรู้ตัวตนที่แท้จริงของหญิงสาว และตั้งใจปล่อยข่าวเรื่องค่าหัวออกไป พ่อของหญิงสาวจึงบอกให้ไม้มาเป็นบอดี้การ์ดของเธอ และไม้ก็ตอบตกลง เพราะเขาแอบชอบเธอมาก แต่เขาไม่รู้เลยว่าเด็กทุกคนในห้องเรียนของเขาก็เป็นบอดี้การ์ดเหมือนกัน หลังเลิกเรียน ไม้เห็นว่ามีคนกำลังรังแกเด็กผู้ชายคนหนึ่ง เขาจึงเข้าไปช่วยและมอบของชิ้นหนึ่งให้ แต่ความจริงแล้วเด็กคนนั้นกำลังทดสอบไม้อยู่ จากนั้นจู่ๆไม้ก็ต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มนักฆ่าที่เจอเมื่อเช้า คราวนี้พวกมันพาพรรคพวกมาเพิ่มด้วย ไม้ตัวคนเดียวรับมือไม่ไหว และถูกจับมัดไว้ พวกนักฆ่าเปิดวิดีโอของหญิงสาวให้เขาดู ซึ่งเขาเห็นว่ามีคนกำลังจะฆ่าเธอ ตอนนั้นเองเพื่อนสนิทของหญิงสาวก็แกล้งทำเป็นขอตัวออกไปข้างนอก แต่ความจริงแล้วเธอก็เป็นบอดี้การ์ดเหมือนกัน แถมยังแข็งแกร่งสุดๆ หลังจากการต่อสู้ที่ดุเดือด เธอก็ขับไล่พวกนักฆ่าไปได้ ไม้ที่เห็นเหตุการณ์ถึงกับตะลึง ทันใดนั้นประตูก็ค่อยๆ เปิดออก และบอดี้การ์ดอีก ยี่สิบสอง คนที่เหลือก็พากันปรากฏตัวอย่างยิ่งใหญ่ เด็กผู้ชายคนที่ไม้เคช่วยไว้ แท้จริงแล้วคือหัวหน้าที่แข็งแกร่งที่สุดของทีมรักษาความปลอดภัย ในบรรดาบอดี้การ์ดเหล่านี้มีทั้งนินจา มือปืน และผู้เชี่ยวชาญด้านการปลอมตัว กระทั่งหนุ่ม host club ก็ยังมี ผู้ซึ่งใช้คำพูดปั่นหัวเหล่านักฆ่าให้หันมาสู้กันเอง ทั้ง ยี่สิบสอง คนนี้เรียนอยู่ห้องเดียวกับไม้ ไม้เป็นแค่เด็กใหม่ และทุกคนก็คิดว่าเขาอ่อนแอมาก แต่มาวันนี้บอสกลับมอบภารกิจพิเศษให้ไม้ บอสต้องการให้ไม้พาหญิงสาวไปเดท เมื่อได้ยินดังนั้น ไม้ก็ถึงกับอึ้งไปเลย